สวัสดีครับ ช่างโต้งเซอร์วิสสุริยานะครับ เราออกให้บริการนอกสถานที่เหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับ กล่องหยอดเหรียญเสียนะครับ หยอดไม่ลงแล้วก็พอลงก็ตัวเลขไม่ขึ้นบ้างนะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้มานานแล้วก็ ต้องการจะเปลี่ยนใหม่ อันนี้ เราใช้ เอาแบบ safe safe ให้ลูกค้าเลยนะครับ ใส่ body ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่แผงวงจร ให้ลูกค้าใหม่ ใช้ชุดหยอดเดิมนะครับ แล้วก็ wiring สายใหม่ครับ power level start นะครับ นี่ครับ power อ่า level ระดับน้ำนะครับ แล้วก็ start นะครับ ง่ายๆฮะ ครับผม เดี๋ยวสักพักจะทำการทดสอบแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าเมื่อสัก สองวันก่อนก็มาทำไปตัวหนึ่งนะครับ จริงๆงานบริการหลังการขายเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้เครื่องนี้ลูกค้าไม่ได้ซื้อกับช่างโต้ง แต่ว่าเราก็บริการให้ ทุกอย่างครับผม ลูกค้าว่าไอ้ยี่ห้อช่างคนเก่าติดต่อลำบาก ก็เลยลองใช้บริการพอดีผมมาล้างมาที่เนี่ย ก็โอเคครับ จบ แล้วก็ส่งงานง่ายๆ ราคาเบาๆ ขอบคุณครับ